นี่มาหมกปีใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้อง อันนี้มีพริกกับตะไคร้กับกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ตำใส่กันเนาะ ตามด้วยหมูเนาะ <coughs> หมกหม้อพี่น้อง หมกหม้อ หมูลงไปแล้วก็คนเนาะพี่น้อง คน คน คนแล้วก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ปลาร้าพี่น้อง ปลาร้า ปลาเมื่อยครับ นี่ก็น้ำปลาครับ ใส่ลงไป ตามด้วยผงนัวเนาะพี่น้อง ผงนัวใส่ลงไปพี่น้อง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ปีลงไปพี่น้อง ปี ใส่ปีลงไปครับ นี่หัวปีครับ ของฝากจากพี่พรชัยมันนะครับ ปีครับ ปี ผมสิฝานแล้วก็ตำก่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บ่รู้เด้อ สูตรไผสูตรมันนะครับเด้อ ตำหน่อยหนึ่ง ชุบ อ้าย โอ้ย ถ่ายเอง ถือเอง จับเอง ไปพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง ต่อไปพี่น้อง ครับ หอมผักชีใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ตามด้วยพี่น้อง ตามด้วย ตามด้วย นี่ ผักอีตู่ นี่ ผักนางตู่ นี่ นี่หมกหม้อให้พี่น้อง หมกหม้อ ใส่ลงไปนำกันเลย นี่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วครับ หมกปีใส่หมูสามชั้น พร้อมเสิร์ฟครับผม มา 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 แซ่บๆ นำกันครับ เรียบร้อยครับ มา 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 กินข้าวนำกันครับผม สวัสดีครับ มา มา กินข้าวนำกันครับ หมกปีใส่หมูสามชั้นพี่น้อง แล้วก็มีส้มเนื้อห่อหนึ่งครับ ข้าวเหนียว 10 บาทพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย ฮ้อนครับ โอ้ โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง เอา โอ้ มา มา แซ่บๆ นำกันครับ หมูสามชั้นพี่น้อง ขาดบ่ได้นี่ ลูกโดด ลูกโดดใหญ่ๆ นี่ ใส่มันลงไป ครับ หมกหม้อเนาะพี่น้อง บ่มีใบตองครับ แต่ว่าปีไปใส่เนาะ บัดนี้มีแต่หมูบัดนี้ ข้าวเหนียวป้าลาวนึ่งใหม่ๆ ครับ ฮ้อน ได้ก่อน ฮ้อน ต้องตักคาหวดเลย เออ ฮ้อน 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 ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง มา มา จกเนื้อครับ แซ่บคัก บ่ได้กินโดนเนาะ เฮ็ดกินเองครับพี่น้อง เฮ็ดเองมื้อเช้านี้ แซ่บ คลิปนี้ก็ขอตัวส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนำด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง มาติดตามกันเด้อครับเด้อ ว่าสิเฮ็ดหยังสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย